สบายดีพี่น้อง FC เบิดทุกผู้เบิดทุกคน เบิดทุกหม่องทุกบ่อนแหละพี่น้อง พบกับเฮาเก่า บ่าวอุ้ยบ้านสีวิไล เปิดภาพมาก็จะเห็นบ่าวต่ายตัดผมนี่ ฮ้านบ่าวกอพี่น้อง หากะเปิดใหม่พี่น้อง นี่เด้นี่ นี่เด้ เพิ่นก็เขียนบอก ผู้ใหญ่ 15,000 กีบ เด็กน้อย 10,000 กีบพี่น้องนี่ อยู่หลัก 35 เด้อพี่น้อง เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขต หากะเปิดมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเลยพี่น้อง นี่เด้นี่ นี่ ตอนนี้ก็ตัดผมบ่าวต่ายอยู่ฮ้านบ่าวกอพี่น้อง น่าจะเป็นบ่าวจ้อย มากับบ่าวต่ายอะไรพี่น้อง ทางไปซิโนแหละพี่น้อง เดี๋ยวนี้ เส้นนี้สิทางไปสวรรค์ มีอยู่สามเส้นพี่น้อง สามแยกนะ สิเว้าก็ได้พี่น้องนี่ บ่หลักสูงๆ นี่แหละพี่น้อง นี่เป็นหลักสถานีสูงๆ นี่แหละ ทางไปปากซ่อง ปากซ่องคือลงไปนั่นแหละ นี่ อันนี้เป็นกกสำสา ทางสามแยก โอ้ แล้วแหละ เรียบร้อย <laughs> นี่เด้เนี่ย เจ้าของตัดพี่น้อง เสื้อแดงนี่ เจ้าของฮ้านนี่แหละผม อ๋อ เพิ่นแล้วแหละพี่น้อง แป๊บ ตัดผมแป๊บหนึ่งพี่น้อง รอตัดผมก่อน ผมพี่น้อง รูปภาพ
โอเคนี่ เอาไปได้ ปีเมียก็มี
เบิ่งเบิ่งไง
มีเงินจะบอก เฮ้ย เงินเบิดเลย
ได้แล้ว ได้แล้ว
ใส่เอา เฮ้
ຕົກແຮງພີ່ນ້ອງ ມາຝົນຕົກ
ຕັດຜົມແລ້ວ.
ມາຕັດຜົມນຳ ເພິ່ນກະຝົນຕົກ. ໂອ້ຍ ຄັ້ງແລກໃນຊີວິດເລີຍພີ່ນ້ອງ ໄດ້ເຫັນ. ເຂົ້າໜຶ່ງພໍແລ້ວ
ເຂົ້າໜຶ່ງ. ໄຟດັບ. ອະໄລນະ ພໍແລ້ວ ໄປຕົກໄປກ່ອນ ໄປແລ້ວຕັດໃໝ່
ຕົກໄປກ່ອນ ຕັດໄປກ່ອນ ເອົາ.
ໄດ້ຈັກຫົວແລ້ວຄັບ?
ສາມສີ່ຫົວ.
ບໍ່ໄດ້ນະ.
ໄປເລື້ອຍໆເນາະ ວານນີ້ຫ້າຫົກຫົວວານ.
ຈັກມື້ແລ້ວມັນມີເງິນໄປ ຈັກມື້ແລ້ວ ໄປທາງນີ້
ສິ້ນມື້
ແມ່ນ ຕົກເນາະ ມາຕັດຜົມນຳເຂົາ ວ່າຢູ່. ຄັ້ງແລກ
ໄດ້ ມືໜັກ.
ໄດ້ແລ້ວ ແລ້ວ ແຕ່ວ່າຝີມືເພິ່ນໃຊ້ໄດ້ຢູ່.
ໂອ້ ຫຼາຍບໍ່ມື້ນີ້
ວ່າອັນດັບໜຶ່ງແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ມາເດີ ເພິ່ນຊິມາຕັດກໍໄດ້ ຢູ່ຫຼັກ 35 ພີ່ນ້ອງ ທາງສາມແຍກ. ຜູ້ໃຫຍ່ 15,000 ເດັກນ້ອຍ 10,000 ກີບ ພີ່ນ້ອງມາເດີ.
ว่าฝีมือเพิ่นนี่ใช้ได้ ระดับหนึ่งเลยเนี่ย
ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
โทษนะ ลงหัวปั๊บ ไก่ขัน โอ้ เข้ามาแล้ว แจ้งแล้ว โอ้ย
6 โมงแล้ว
5 โมง เมื่อนี่
6 โมงแล้ว อีก 10 นาที ได้ไป เดี๋ยวแป๊บเดียว
โอ้ย ไอ้บัวแตกนี่
ปัดเก่ง ปัดหน้าผม
โห หนักถ่ายรูปกันนะผู้ รีบไม่เหลือแล้ว เอาแก้วลูกแรง
แก้ว
ร้อยแล้วพี่น้อง เอาละพี่น้อง จบคลิปไว้เท่านี้ พบกันคลิปหน้าเด้อ